ใส่ชมตัวดิ โอ้ยพี่น้อง ปลาคอปลาคอ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว มาสิมาสิ นี่ครับ อืม อืมตั้งแต่ตั้งแต่ยังก่อนนี่ตั้งแต่
ตักแตนข้อพันตักแตนข้อไล่นะ
โอ้นี่แนวมันแสบ เสียม เสียมพี่น้องปลาเสียมนะ ใส่แนวตักให้เป็นประโยชน์นะ <laughs> สิบ่ได้ใส่ อ้าวจำ ครับสวัสดีครับพี่น้องลงท่ง Channel สู่ปู่สุคนครับมื้อนี้พา พี่น้องมาปักเบ็ดกันคือเก่าครับผม ปักเบ็ดอยู่ไม้ห้วยครับผมมื้อนี้ลงห้วยครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นเบ็ด สี่สิบ สี่สิบกว่าหลังพี่น้อง นี่ครับเบ็ดพอผู้ใหญ่เพิ่นคือเก่าครับผม สี่สิบหลังเบ็ดอ่า เบอร์สิบสามครับพี่น้องเบอร์สิบสามผมได้เงี้ยหวกมากครับ เงี้ยหวก ไปสอนมาขีดหนึงพี่น้อง สอนมาขีดหนึงนะครับ แต่ว่าฝนฝนลิ้นเหรอพี่น้อง เขาสิลงไม้ท่านบ่นี่เขาสิลง เบ็ดท่านบ่นะครับ ฝนลิ้นกันละนะครับ ไปครับผมใส่กันเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนฝนสิตกแห้งก่อน ยาวครับ เหี่ยหวกเหี่ยหวก นี่นะครับพี่น้องเหี่ยหวกผม เสียบหางครับผม นี่ครับ ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว แต่ว่าคาดว่าก็สิบ่ตกโดนนะครับพี่น้องที่ฟ้าบางๆนี่ โอ้ดินทรายเป็นแต่ใส่ เงี้ยปูดีกว่าล่ะ แต่ว่าก็รอลุ้นฝนคือกันครับผมเพิ่นให้ข่าวว่าพยากรณ์ฝนสิเข้าอยู่ คันฝนเข้ามาน้องนี่น้ำท่วมเร็วกว่าหยังเด้ครับเฮาสิหาเบ็ดทันบ่เป็นหยัง ไปต่อครับ อืม เอาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะใส่ไปนี่เรื่อยๆนะครับจนหมดนะครับ กะสิจังมาเบิ่งมาลุ้นกันยามมื้อแลงนะครับสำหรับหมายนี้หมายนี้ก็ของก็ลงกัน เงี้ยหวกปีนี้ครับตั้งแต่ฝนตกฝนลงมานะครับเพราะว่าน้ำมันท่านได้เริ่มนิ่งจ้าเกลือฝนตอนตอนที่ฝนมันน้ำท่วมนี่พี่น้อง ตรงนี้นี่น้ำท่วมขึ้นฮอด สูงเลยเลยครับฝุ่นเสียงฟ้าโอ้ย หลอดบ่นอขึ้นนี่ เนี่ยครับก็เลยมาลองลงเงียงหวกลองเบิ่งนะครับ กะน้ำนิ่งๆใสๆดีแล้วครับผม อ่ะโอเคครับผมพี่น้องจังมาลุ้นมาเบิ่งกันตอนยามยามมื้อแลงครับ มาเลาะเบิ่งจากรอบสองรอบว่าสิเป็นจังไดนะครับสิหมานหรือบ่หมานจังมาลุ้นนำกันครับ ไอ้มันหมานเด้อลูกไป เงียหัวเข้า สวัสดีกันตอนแลงๆครับพี่น้อง ออกมายามเบ็ดครับผม มาเปลี่ยนเหยื่อเฮาครับผมมาลุ้นมาเบิ่งเบ็ดนำกันครับผมเหยื่อฮวกเฮา ใส่อยู่หมายหน้าห้วย โอ้เสียงเขียดจะหน้าห้องพี่น้องมึงดูอยู่ไห้หน้า แจ้จอแจ้เลยฝุ่นฟ้ากระเหลี่ยมมาพร้อม รอดปะน้อขึ้นนี่ เอาหลังแรกครับพี่น้อง หลังแรกจะแหกหมานบ่ โอ้ยเงี้ยยังยังอยู่ครับ เงี้ยยังตีงอยู่ ลอยดิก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 เลย อย่าว่าป่าถาฝนอีกเด้อมื้อนี้ กินยากแท้เด้คันฝนสิตกนี่ ยังบ่มีหยังครับพี่น้อง ตายบ่นี่ เอาน่ะ บ่ตายก็เหงาพี่น้องเปลี่ยนครับ หัวเขาหลายอยู่ เปลี่ยนก่อน แม่นละพี่น้องบัดนี้ เป็นป่าติดเบ็ดละบัดนี้ นี่ครับกุ้งคงนุ่งเลย ใส่ชมตัวดิ โอ้ยพี่น้อง ปลาคอปลาคอ เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว มาสิมาสิ นี่ครับ ฮะ อืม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 อู้ชีเอาแล้วเอาแล้ว ทำผลงานแล้ว เหยียบหัวของเห็ดผลงานแล้วพี่น้อง ฮะ หนึ่งแต้มครับผม อย่ามาหลายหลัง แมนครับบัดนี้นั่นละ ป่าติดเบ็ด เป็นแบบนี้นี่เอง <laughs> โอ้อย่ามาใกล้สิเมดเลยพี่น้อง มันก็มีแต้มครับเอามามาหำอย่าเพิ่มไป เก็บแต้มครับผม ชมผลงานครับ ของอีกบ้านนี่ ลุงครับ
อืมอันนี้ตะกแตนนั่นนี่ตะกแตนนี่
ปลาดุกตัวหนึ่ง โอ้ยตักแตนพี่น้อง
มีแต่ตัวไข่ด้วยล่ะ
ตักแตนตักแตนยังก่อนนี่ตักแตน
ตะแตนข้อพันตะแตนข้อไล่นะ
โอ้นี่แนวมันแสบ
อืม
โอ้ยฝนตกแล้วเจิดขึ้นแต่ละคนเลยบ่คือแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ฝนสิตกแล้ว
อยู่ไม่ไหวเลี้ยว
เข้าบ้านอันนี้เงี้ยอันขี้กระเดียนบ่ลุง
นั่นไอ้นั่นแม่แกบปลาดุกเลย
เงี้ยปลาดุก
ปลาดุกกินแม่แกบ
ดุกใหญ่เลยครับพี่น้อง
อันนี้กินขี้เดียนอันกินแม่แกบ
จังหน้าฟ้าเห็นบ่
ปูนมองไอ้หาง
อืม
ไอ้มองหวยแล้วขาตรงขามหน้าไปเด็ดนะ
อืม สวัสดีกันยามมื้อเช้าครับพี่น้อง พาพี่น้องไปยามเบ็ดกันครับผมไปกู้เบ็ดเฮา เมื่อคืนนี้วานฝนนี่ตกครับพี่น้องเจิดเข้าบ้านก่อนโอ้ ฟ้ามาเลือดถืดเท่ามาวานฝนที่ตก นะไปลุ้นไปยามน้ำกันครับว่าสิมีแต้มให้เห็นบ่ครับเช้านี้เฮา นี่ครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ฝนตัวเฮา <laughs> หลังแรกครับเป็นจังได ปลากินเบ็ดบ่เนาะคืนนี้เนาะ เนี่ยยังยังเงียอยู่ครับ อืม อ่ะ บรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้า พี่น้องโอ้สดชื่นแจ่มใส นี่ครับ หมอกยังเอ็นขี้ฟ้ายังมีอยู่ครับพี่น้องอึมครึมอยู่ หลุดน้ำกันครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่งดู มันเป็นหยังก็ว่าปากมื้อนี้คือบ่กินเบ็ด เหียยังยังอยู่ เหียดีๆพร้อม โอ้ ตายเลย หลังนี้ก็บ่หล่อนครับ ปลาก็บ่กินเบ็ดล่ะพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ตัวเดียวคืนนี้บ่ ตายตายตาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย อย่ามาจนสิหมดแล้วผมก็เห็นแต้ม นี่ครับ ปลาเสี่ยมครับปลาเสี่ยม โอ้ยปลาเสี่ยมปลาเสี่ยม เสี่ยมพี่น้องปลาเสี่ยมอ่ะ ใส่น้ำตักให้เป็นประโยชน์นะ <laughs> สิบ่ได้ใส่ อ้าวจำ อุ้ยอุ้ยอุ้ยดินแห้งๆดินแห้งๆล่ะเออ หนึ่งแต้มครับปลาเสี่ยม มึงดูผลยามเป็ดใกล้สิหมดแล้ว ฝนสิตกมาเลยทื่อเท่านี่อากาศอึมครึมป่าบ่กินเบ็ดพี่น้อง ตายตายตาย หนึ่งแต้มครับเจ้านี่ เกือบไม่รอด เอาเก็บแต้มครับ สองหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องมึงดู ยังยังอยู่ป่าบ่กินเบ็ดโอ้ยหลังฝนตกแล้วบ่กินเบ็ดเลยพี่น้อง ตายตายตาย เอาแล้วรุ่นหลังสุดท้าย โอ้ยมีปลาบูน้อยตัวนึง นั่นงาบงาบอยู่ นี่ครับ โอ้ยน้อยคักอีหลี น้อยก็พอให้ได้กินแน่เนาะให้ได้ปล่อยแน่เนาะ ปลาบูนี่ก็ได้ นี่ครับ ใส่ปล่อย ปลาบูใส่ปล่อย ตายตายตายพี่น้องครับมื้อนี้เช้านี้ ในแต้มเดียวนึงครับ ปลาเสี่ยม กับปลาบูหน่อยตัวหนึ่ง โอ้ยปลาบ่กินเบ็ดครับพี่น้องเมื่อคืนก็ได้ตัวเดียว ฟ้าฝน อากาศพร้อมบ่อึมครึมอึมครึมสิปลานิ่งปลาบ่กินเบ็ด บ่หมานเลยครับโอ้ยอยากอายไปให้พี่น้อง <laughs> อยากอายลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะจังไดเนาะ เอ้าก็สิลงให้เบิ่งอยู่แหล้วครับ <laughs> มือหมานมือบ่นะครับผม แต่ว่า มือบ่นี่หลายกว่าเราได้นี่หลายขวดตัวได้นี่ โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ อี พี นี้นะครับพอได้เฮ็ดน้ำพริกน้ำแจ่วกันสองตัว ครับเมื่อคืนพร้อม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้อง หากิน ลงท่ง Channel นะครับหากินในรูปแบบใดนะครับคลิปหน้าพอกันไหมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ